เหลือเพียงหนึ่งคันเท่านั้นค่ะเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆมาเลยค่ะกับคันนี้ Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว E ได้รถปี สองพันสิบเก้า ด้วยเกียร์ออโต้ฉ่ำๆเลยคันนี้ ใช้งานน้อยมากๆเพียงแค่ หนึ่งแสน กิโลเมตรเท่านั้นราคาดีๆ หั่นลงมาจากป้ายแดงเกือบครึ่งนะคะเหลือเพียง ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นบอกเลยคันนี้ยอดจัดได้ล้นๆเต็มๆฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นในเรทเพียงประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะอยากได้รถสวยสภาพดีไว้ใช้งาน สองจุดสี่ ตัว E ด้วยคันนี้นะคะอยากได้สภาพว้าวๆนี่เป็นสภาพแรกรับเข้าภายในค่ะคุมโทนนะคะสี two-tone ด้านบนหลังคาเป็นสีเบจด้านล่างนะคะเป็นสีดำเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะนี่สภาพว้าวมากๆนะคะโคตรตึงนะคะไม่มีฉีกไม่มีช้ำอยากได้รถเกรด A อยากได้รถสวยๆแถมมีแคดดี้บอยแถมให้คันนี้แคดดี้บอยลงเล่มให้แล้วเรียบร้อยลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะคะมองหารถใช้งานนะคะมองหารถสวยๆรถเกรด A รถสภาพดีบอกเลยนะต้องดูคลิปเต็มให้จบหรือทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยคันนี้ค่ะมีเพียงหนึ่งคันเท่านั้นนะคะรีบเลยนะคะต้องการนะคะอยากได้สี่ประตูไว้ใช้งานเกียร์ออโต้อีกต่างหากสภาพดีสภาพว้าวได้เป็นตัวรองท็อปด้วยดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามาเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างค่ะทักได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรถกระบะมือสองและช่องอิ๋วรวมรถมือสองเกรด A ค่ะพี่ค่ะวันนี้นะคะสาวกกระบะห้ามพลาดเลยนะคะสายสี่ประตูยกสูงแล้วชอบแบรนด์โตโยต้าด้วยรถประหยัดประหยัดน้ำมันคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆสีบรอนซ์เงินสวยๆเลยนะคะอยากได้นะคะทักแชท add ไลน์เบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปค่ะ สามารถนะคะ save เบอร์ได้เลยเบอร์นี้นะคะบอกเลยว่าทักได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยากได้รถสวยๆสภาพว้าวๆตอนนี้ถ้ากำลังมองหาอยู่นะคันนี้ขอให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะดูคลิปเต็มให้จบค่ะข้อมูลสามารถทักสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตลอดออกได้ทุกอาชีพแล้วคันนี้บอกเลยว่าฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะลูกค้านะคะไม่มีติดปัญหาเรื่องเครดิตแบ็คลิสต์บูโรค่ะออกได้ทุกอาชีพซื้อได้ค่ะต่างจังหวัดไม่ต้องห่วงเจ้าหน้าที่ไปหาเรื่องสัญญาหรือนะคะลูกค้าท่านใดนะคะจะซื้อสดยินดีเลยนะคะสอบถามเข้ามาได้เลยแต่รีบๆหน่อยนะคะมีเพียงแค่หนึ่งคันเท่านั้นต้องไวนิดนึงค่ะราคาดีๆค่ะเพียง ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทหั่นลงมาจากป้ายแดงบอกเลยว่าเกือบครึ่งคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้อีกต่างหากนะคะได้ปี สองพันสิบเก้า อยากได้รถสภาพว้าวๆนะคะจากโฉมหน้าหล่อของเราต้องคันนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้อิ๋วจะพามาชมในส่วนของนะสภาพตัวรถของเรานะคะนี่คือเป็นสภาพแรกเข้าใช้งานเพียงแค่ หนึ่งแสน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะบอกเลยว่าใช้งานเพียงแค่เฉลี่ยนะปีละไม่ถึงนะคะอ่ะประมาณอ่ะประมาณ สองหมื่น กิโลเท่านั้นเองถือว่าใช้งานปกติหรือว่าน้อยมากๆรถที่นี่ส่วนใหญ่เป็นรถหน่วยงานค่ะมีการตรวจสภาพรถทุกคันนะคะแล้วก็นะคะสามารถเช็คระยะเช็คประวัติศูนย์ได้มีที่มาที่ไปนะคะรถทุกคันมีเล่มใครนะคะอยู่ใกล้นะคะบริษัทเพชรยนต์ค่ะตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะคะสามารถเข้ามานะคะชมในส่วนของตัวรถได้หรือเข้ามานะคะทดลองขับได้เลยนะคะมาเดี๋ยวอิวจะพามาชมในส่วนของสภาพตัวรถคุณภาพตัวรถกันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเริ่มต้นจากด้านหน้าในส่วนของตัวฝากระโปรงด้านหน้าค่ะพี่ขานี่ เหลี่ยมคมนะคะ ตัวสีนะคะ ชัดแจ๋วเลยนะคะ ไม่บุบไม่เบี้ยวนะคะ ให้เห็นกันชัดๆแบบนี้นะคะ แล้วก็นะคะนี่ตัวสีค่ะขอให้เห็นอย่างนี้เลยบอกว่าสีบางๆมากๆเลยนะคะคันนี้ตัวในส่วนของตัวฟิล์มนะคะ ติดมาให้แล้วรอบคันรวมถึงตัวแคลรี่บอยติดมาให้ลงเล่มให้แล้วเรียบร้อย สเปคคันนี้ สองจุดสี่ ตัว E นะคะนะคะอยากได้รถสวยสภาพดีคันนี้ตัวรองท็อปด้วยนะคะ ตัวไฟเห็นไหมคะเบ้าไฟนะคะ ในส่วนของตัวด้านหน้าค่ะ ซ้ายขวาเลย ให้เห็นเลยแบบนี้ค่ะ ชัดเจนมากนะคะ ไม่มีดึงไม่มีถอนไม่มีเปลี่ยนแน่นอนนะคะ แล้วก็รอยร้าวไม่มีนะคะคราบไอ้น้ำไม่เห็นตัวไฟได้ไฟเป็นแบบโปรเจคเตอร์ค่ะคันนี้ไฟลงไฟเลี้ยวออกหมดรุ่นนี้มีไฟตัดหมอกนะคะ มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ติดมาจากโรงงานเลยหน้าอ่าในส่วนของตัวหน้าหน้าหล่อของเรานะคะ กระจังหน้าไม่มีแตกไม่มีหักแผงรังผึ้งเนี่ยเดิมๆจากโรงงานเลยโลโก้ใหญ่ๆแบบนี้บอกเลยไม่มียกนะคะคันนี้ถือว่าสภาพเดิมมากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของนะคะตัวโครงสร้างเนี่ยบอกเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำแน่นอนค่ะคันนี้นะคะแล้วก็นี่ให้เห็นข้างๆนะคะ ในส่วนของรอยต่อระหว่างกันชนค่ะ รอยต่อระหว่างกันชนนะคะ สนิทนะค่อนข้างที่จะสนิทนะคะ บอกเลยคันนี้ไม่มีเข้าข้างไม่มีเบียดมาแน่นอนนะคะก้มลงมาในส่วนของด้านล่างนะคะ ตัวเบ้าตัวโช้คค่ะนะคะ ไม่มีคราบของเหลวใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต้มสีจากโรงงานอยู่ครบเลยหัวน็อตไม่ขยับนะคันนี้นะคะ แล้วก็ตัวยางค่ะ ตัวยางได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวไม่เป็นไรคันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนยางใหม่ให้เลยสี่เส้น ตัวล้อแม็กนะคะ นี่ยังไม่ได้เก็บงานนะคะ ไม่มีรอยเบียดจากฟุตบาทเลยนะคะ ได้ยางเป็นขอบ สิบเจ็ด นะคันนี้นะคะ ได้ยางขอบ สิบเจ็ด ไม่ต้องห่วงเลยคันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เลยสี่เส้น จบในจบในคลิปนี้ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นค่ะในเรทเพียงประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้น กุญแจคันนี้ได้เป็นกุญแจแบบรีโมทแล้วบันไดข้างกลับข้างมาจากโรงงานนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยว จะพาเข้ามาชมในส่วนของตัวสภาพภายในนะคะคันนี้นะคะติดฟิล์มให้แล้วเป็นฟิล์มลามิน่าค่ะนะคะ เป็นฟิล์มลามิน่าตัวกระจกค่ะแท้ๆเลยนะคะ บานแท้เลยจากโตโยต้าในส่วนของตัว ประตูนะคะ ตัวแผงประตูค่ะ หัวน็อตนะคะ ไม่ขยับเลย เม็ดอักอยู่ครบเลยนะคะ ด้านข้างขออภัยนะคันนี้เพิ่งเข้ามายังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ตัวกระจกค่ะ ปรับระดับสายตาแบบพับนะคะ ไฟฟ้าทุกอย่างเลยนะคะ พับกระจกไฟฟ้านะคะ ปรับไฟฟ้าหมดทุกอย่างนะคะ ขึ้นมาด้านในกันบ้างดีกว่า ในส่วนของตัวคอนโซลนะคะ ตัวของคอนโซลนะคะ สะอาดมากๆนะคะอ่ะเหยียบเบรกหนึ่งครั้งค่ะสตาร์ทนะคะ ติดเลย กุญแจเป็นกุญแจแบบรีโมทนะคะ โทษทีนี่นะคะ ตรงนี้นะคะอ่ามีกุญแจสำรองให้ด้วยนะคะคันนี้ใช้งานนะคะใหม่แท้ๆเลยนะคะ มาจากร้านยังไงเราให้มาอย่างนั้นเลย หนึ่งแสนกิโลเมตรพวงมาลัยสามก้าน multifunction หุ้มหนัง มาจากโรงงานให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะคะ ตัวเครื่องเสียงสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เกียร์ออโต้ค่ะ มีปุ่ม power มีปุ่ม eco ให้เรียบร้อยนะคะ เปิดแอร์อ่าตัวแอร์เป็นแอร์ manual นะคะ เป็นแอร์ manual ข้อดีของ manual คืออะไรนะคะ ถ้าระบบไฟฟ้าของตัวรถนะคะ ถ้าเป็นไฟฟ้าทั้งหมดถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมานะคะถือว่าอันตรายอยู่นะ อันเนี้ยโตโยต้าค่อนข้างที่จะโอเคนะ ออกแบบมามีทั้ง manual และมีทั้งไฟฟ้าปนกัน เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาซ่อมเวลาเสียเวลา maintenance นะคะ ถึงได้ประหยัดงบประหยัด budget แล้วก็ถูกมากๆนะคะ ในส่วนของตัวเบาะค่ะ ตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่ฉีกไม่ขาดนะ ด้านหลังค่ะ กว้างขวางนะสะอาด อ่าคันนี้ยังไม่มีแอร์แยกด้านหลังด้านบนหลังคาค่ะ ไม่มีรอยเจิมใดๆทั้งสิ้น ตัวฟงตัวไฟนี่ออกนะคะเนี่ยสามารถกดแยกได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้สามารถอ่าเก็บแว่นตรงแว่นตาได้นะคะ สัมภาระสัมภาระนะคะ ลำโพงนี่ออกไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ปัดน้ำฝนหน้าจอนะคะ เรือนไมล์แสดงนะคะ แบบเรืองแสงได้เลยเดี๋ยวจะพานี้มาชมนะคะ ในส่วนของเสาตรงกลางบ้างดีกว่า หัวน็อตนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะคันนี้ ถือว่าได้รถสภาพเดิมมากๆนะคะ เม็ดอาร์ข้างบนอยู่ครบนะคะ ดูงูอะไรเนี่ยเนี่ยไม่เอ่อไม่ไม่ได้ดึงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคันนี้ปลอดภัย หายห่วงนะคะ อ่าด้านหลังนะคะ สภาพด้านหลังค่ะ ด้านของผู้โดยสารนะคะ นี่กระเป๋าจิงโจ้ยังอยู่ตึงๆนะคะ ตัวห้อยของอะไรเงี้ยใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เราเอ่อเราสามารถดึง ดึงออกมานะคะ ใช้งานได้ปกติห้อยของตรงนี้นะคะ โอเคเลยนะคะ กว้างขวางสะดวกสบายนะคะ มีราวสำหรับลูกค้านะคะที่แบบเออขึ้นยากๆตรงเนี้ยนะคะ ออกแบบมาค่อนข้างที่จะดีนะคะชมสภาพด้านหลังตัวยางนะคะ ยี่ห้อเดียวกันแบรนด์เดียวกันเดี๋ยวเปลี่ยนให้สี่เส้นเลยคันนี้นะคะ ตัวยกสูง Prerunner นะคะ ตรงรุ่นค่ะสำหรับตัวแคลรี่บอยแคลรี่บอยแท้นะคะ ติดมาให้แล้วลงเล่มให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคะคันนี้ถือว่าว้าวมากๆ โลโก้ตัวหนังสืออยู่ครบนะคะป้ายทะเบียนป้ายนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะในส่วนของตัวกันชนท้ายนะคะ อันนี้ติดมาจากโรงงานไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีเบียดมาแน่นอนนะคะ ถือว่าโอเคนะรุ่นนี้ถือว่าโอเคมากๆอ่ะเดี๋ยวเรามาชมของอในส่วนของด้านหน้าสภาพห้องเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะคะ ว่าสภาพห้องเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาเชิญชมกันเลยจ้า